เอาเพิงเสร็จแล้วสันว่าเขาไล่กัน
มึงยังไม่ได้
มีตัวเดียวนะครับ ก็มาน้ำผึ้งกันนะครับมื้อนี้มาไกลขนาดเลยนะครับ
เบิ่งแล้ว หมุนกันอีกแล้วครับมื้อนี้ ยังกอดดักผม ผมญาติงามไหม หักอยู่ งามไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยว โอ้ยมันอย่างของเราเนาะ มา ผมก็บอกมานะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกและพานต้นนะครับ
เจ็ดแล้วไอ้เจ็ดแล้ว
เอาเพิงเสร็จแล้วสันว่า เขาไล่กัน
มึงกันยังไม่ได้
มีตัวเดียวนะครับ ก็มาน้ำผึ้งกันนะครับมื้อนี้มาไกลขนาดเลยนะครับ
ใส่กันเด้อใส่กันเด้อ
ออกจากบ้านมาหลายรู้ ว่าแต่ไม่เห็นผึ้งตัวเดียว
นี่มาจากทางนี้ติวะ
มันไปพูดแล้ว ผมเบิ่งอยู่
มาจากทางนี้ติวะ
บ่รู้คือกันครับเดี๋ยวรอเบิ่งเพิงบินพร้อมกันพี่น้อง มื้อนี้ก็มามั่วกับพานต้นนะครับโอ้มาตั้งไกลแล้วหัวแต่พ่อผึ้งลงนะครับกระดอกม่วงๆนี่อีกแล้วนะครับบ่รู้ดอกหยังใครรู้จักบอกเด้อ ผึ้งลงนะครับเบิดมือเลยนะครับดอกอันนี้นะครับ ผึ้งบินแล้วครับ บินแล้วมันเซ็ตใบอ้อย
เอาเด้อเด้อเบิ่งเด้อ
เอาเด้อ เอาดีๆเด้อขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ว่าจะได้ทิศทางนะครับอันนี้มันเบิ่งยากนะครับเขาเบิ่งทิศไว้ก่อนเดี๋ยวค่อย นำตูดไปเลยครับไปเบิ่งดอกไม้อีกรอบนึงนะครับมันต้องลงนะครับใกล้ๆ
อยู่ในให้เขาเด้อ
ใกล้ๆหังมันนะครับ
อยู่ในให้เขาเด้อ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยตัวเดียว
มีตัวเดียวเลยครับ บินยากเลยเนาะบัดนี้ คือแล้วพันต้น ดีๆเด้อ มันบ่ไปบ่
ไป
ไป
มันโลโหซื่อๆนะ
มันก็จับอีกแล้วนะ
นั่นน่ะ ตอนเขาก็พริบตาดิได้นะ
ไปนี่ครับ เอาแล้วบ่นะ ไปนี่มีทางไปบ่วะ เดี๋ยวค่อยนำลงไปครับไปทางนี้ครับผมเห็นไปนี่แหละครับแต่อ้อยมันสูงนะครับพี่น้องครับจากมันเซียวองซี่บ่เดี๋ยวนำไปเบิ่งดอกไม้ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาช่องนุ่มบนโคครับถ้าชื่นชอบคลิปนะครับไปครับไปเบิ่งกัน หลังจากตัวนั้นบินไปครับพี่น้องครับ แกเลาะมาเบิ่งใกล้ๆกัน ดอกม่วงๆนี่แหละครับมีโตครับมีโต นี่ คือกวนกันล่ะ เดี๋ยว เบิ่งอีกนะครับ เพื่อความแน่ใจครับสิได้ทิศทางแท้บ่ จัดไปพันต้นกำลังมาครับ ดูกันเลยครับ ตอนนี้มามั่วเบิ่งป่าใกล้ๆก่อนนะครับพี่น้อง โอ้จากสิเห็นบ่ ป่าอ้อยมันบังตานะครับ ก็ เบิ่งได้บ่สุดตาครับ ผึ้งมันอาจสิโค้งไป อีกทางหนึ่งก็ได้นะครับ เขาก็บอกบ่ถึก เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนครับแถวนี้ครับเพื่อฟุกนะครับ ไป นี่เด้อครับ อย่างมึงเราบ่มีนะครับป่านี้นะครับ มันอาจจะอยู่กลางป่าอ้อยก็ได้เลยครับ มันเป็นไปได้เบิดนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปรออีกก้อนนะครับ ว้าย ตาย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  ตอนนี้ลงทงมาพี่น้องครับ ก็มาเบิ่งป่าที่มันเป็นไปได้นะครับ ป่าตรงใดเป็นสวนเขา ทรงแบบ มีคนที่เขาก็บ่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งป่านี่กับพานต้นนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันว่าสิมีบ่ไปครับ <laughs> มาหมุนอีกป่าหนึ่งนะครับ เมื่อยขนาด ฮ้อนพร้อม เบิ่งดีๆเด้อ เป็นไปได้เบิดครับ ลุ้นกันเบิ่งครับ โอ้อยู่ได้เถิน มีทำไม มีบ่ พอหลายพี่น้อง สิบหายแล้วครับ บ่มีครับ ตรงไหนเนาะบัดเนี่ย หาก่อนพี่น้อง โอ้หอนหลายพี่น้อง น้ำมา เก็บตาย มาพอแล้วครับ เก็บให้ไหมกับพันต้นไหม ฮะ พอเอาบ่เนาะ ผมยันมันผึ่งมาเจ้า ผึ่งไหม คักคัก นี่ครับ แม่บินเขาบินออกอยู่นี่เห็นบ่พี่น้อง พูดอะ แต่ผมว่ามันสิมีหลายหังอยู่เด้ครับ น่าสิบ่แม่นหังนี้หังเดียวเนาะ อู้ น่าสิได้อยู่พันต้น รุ่นเบิ้ง นี่บุดีอ่อนวะ
อย่าเบิ่งสันเถอะ
แค่เบิ้งนะครับ
แต่ว่าเมื่อย
เกี่ยวอยู่
เมื่อยจัง
เกือบตายครับผมว่าโมเมนต์ทั้งนี้ทั้งเดียวครับ มัน มีอีกไหมผมส่องไปมันโมเมนต์ต้นอันนี้ไหม ที่มันลงไหม มันอยู่สวนพุ่นแหละน่าสิมีอีกนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเลาะเบิ้งไหมนะครับ เดี๋ยวลองเคลียร์หังนี่เบิ้งก่อน พอแล้วครับเกือบตายพี่น้องโอ้ย ไปเฮ็ดครบก่อนนะครับ เดี๋ยวพอกันขอให้ได้ตัวอ่อนจากน้อยเด้อ โอ้ฮ้อนเลย เฮ็ดครบอันน้อยๆพี่น้องครับเดี๋ยวเคลียร์เบิ่งก่อนนะครับย่านมันบ่พอดีนะครับ โอ้พุ่นเขาเตรียมพร้อมปะ
<laughs> ใส่หมวกขึ้นแม่
ใส่หอดหมวก
นี่ตอนผมอะ
ผมบ่มีไหมหมวกไหม พันต้นมีหมวกไหมครับ
พรุ่งนี้กับตัวล้อเจ้า
นั่นบ่อ่ะคือกล้องเห็นเลย
เกี่ยวรถไม่ต้องใส่ควันไป
ผมบ่เอาน้ำเหลือเคลียร์ผู้เดียวแล้วเป็นจังซั่นนะ
ไม่บ้าไว้ก่อน คือมาควัน
เอาเคลียร์
ไม่ว่าล่ะ โอ้ โหตึงๆอยู่เลยเหรอ บ่ใส่ไหมเนี่ย โอ้โหอยู่วะ
ว้ายเคลียร์ทั้งเทิงดู ผมยันแต่
นี่นะครับ โอ้ได้อยู่หน่อยนึงเนี่ยเหรอ
โอ้ เอา
เอาเลยเนาะ
ขอด้วยครับพี่น้องครับ
มาไกลไหม
มาไก่ไหมครับ สำเร็จก็ขอนะครับอย่าว่ากันเด้อปล่อยไว้บ่ได้นะครับ
เงี้ยครับ หายแล้ว
ทางอยู่ใกล้ๆนี่นะครับไกลบ้านพร้อมนะครับหลายสิบโลเลยครับมื้อนี้ครับ ก็เดี๋ยวไปเอาของก่อนนะครับพี่น้องครับยังไงก็ขอละครั้งนี่โอเค
แม่นครับ
โกโก้ โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวตัดแล้วนะครับ คือบอกของเจ้าของไป คือบอกของเจ้าของไป
อันไหน
อันเจ้าของหรออันนี้ก็ให้ผมเลยแม่ <laughs> เดี๋ยวให้พานต้นขึ้นไปกวาดก่อนนะครับเดี๋ยวผมสิน้ำไปนะครับเดี๋ยวไปถ่ายมุมบุญแล้วนะครับ
ผมอยากได้อันควันๆเนาะ
<laughs> เอาละ โอเคบ่
ขวดเลยสิ
โอ้ได้อยู่ครับอ่ะฝากกล้องขึ้นไปได้ครับเดี๋ยวผมนำขึ้นไป
โอ้ได้อยู่ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันได้อยู่ต้องขอนะพี่น้องครับอย่าว่ากันนะครับ นี่ครับ
เดี๋ยว
จากเล็กจากน้อยก็ต้องขอนะครับ ถ้าบ่เอาเดี๋ยวมันก็บ่ได้นะครับไก่บ้านพร้อมนะครับ
เด้อแป๊บนึงเด้อ
เอ้า
นี่ครับ ก็ได้ค่าน้ำมันครับ น้ำกับบ่มีครับแต่เกสรนี่งามอยู่ครับ ดี เสียงยังก็เกะ เดี๋ยวละ แบบนี้
ผมสิไปยังไงเนี่ย
จากเจ้าแล้ว โอ้ ก็ได้ เบิ่งแล้ว หมุนกันอีกแล้วครับเมื่อนี้ ยังกอดดักผม ญาติงามไหม หักอยู่
งามไหม เดี๋ยว
เดี๋ยว โอ้ยมันอย่างของเราเนาะ มา ผมก็บอกมานะ
เดี๋ยว อ๋อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวด้วยครับพี่น้องครับ
เดี๋ยว
นี่เด้อครับ
ผมว่าอ้ายเราตัดถึงใช่
เมนบ่
เป็นเงา
อันตุดแล้วตัด
เจ้าเห็นตี
เมน เห็นเนี่ย
อ๋อเห็นก็เห็น แต่ละมีดอะ
มีดกระจักแล้วนี่เด้อครับพี่น้องครับ พอได้อยู่นะครับค่าน้ำมันนะครับ อย่าว่ากันครับ บ่เอาบ่ได้ครับ มาไก่ พูดนะครับ
เก็บไปครับ
ฮะ
เก็บไป
โอเคแล้วครับ
ขอนะครับ
ครับผม โอ้ได้อยู่นะครับหังอ่อนนะครับก็ขอไปพี่น้องอย่าว่ากันนะครับ บ่กับบ่ได้นะครับทั้งสี่ละ
นี่ครับเก็บ
ความจริงนะครับเป็นความจริงเลยครับพี่น้องครับถ้าผมบ่เอาคนอื่นก็เอาดีนะครับ
ได้ลองมือเสร็จแล้ว
ตัดครับผมจับให้ โอเค โอ้ได้แล้วครับ ลังแรกจากทีมงานหมานเหล็กใน <laughs> โอ้ ติดยัง นี่ครับงามอยู่ เอาทั้งหัวลงเด้อ
นี่มั้ง
เอาบ่แม่น <laughs> บ่หัวเข่าลงรถปานนั้นน่ะ
ไม่รู้
ก็ได้อยู่นะครับค่าน้ำมันครับ
นี่ครับ
นี่นะครับออนก็ต้องเอานะครับเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียหัวน้ำมีบ่ล่ะ
โมครับ
โอ้นะมีแต่เกสรไหมพี่น้อง โอ้
เอาไปเทียมครับ
เอาไปเทียมเนาะ
โอเคครับ
โอ้มีแต่เกสรครับน้ำบ่มีเลย โอเค
นี่ครับ
เราใส่นั่นไปก่อนถุงน้อยอยู่มันมีอยู่
ไปครับ
กลับไปครับพอกันทั้งล่างครับ เอามาแล้วนะครับ เผิงห้างน้อยนะครับผสมน้ำหาจากน้อย
มาตั้งไกล
ก็ พอได้อยู่นะครับค่าน้ำมันนะครับก็อย่าว่ากันนะครับออนก็ต้องเอานะครับขอให้เข้าใจครับพี่น้องครับมันก็เอาไปขายได้นะครับเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนะครับบ่ได้เอาไปเล่นไปทิ้งไปขว้างหยังนะครับคลิปนี้ก็ ขอจบเท่านี้นะครับอาจจะไปต่ออยู่แต่ก็ถ่ายคลิปอื่นนะครับ อย่างใดก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับช่องหนุ่มบ้านโคกครับพานต้นกับ TikTok ด้วยครับฝากไว้ทั้งสองคนนะครับมื้อนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ